ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของพ่อบ้านแม่น้องณดานะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝัน05นะคะงวดนี้ฝัน2ตัวหางเดียวนะคะ มั่นใจล่างนะคะ เลข2ตัวหางเดียวตัวสีแดงนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ แนวทางของแม่น้องระดา <laughs> งวดที่ผ่านมาเนาะ
ตาย
ให้ 60ออก 50หัวหยุ่งหัวหยองมาเลย
ไอ้ 60
ฝันว่าเมื่อคืนนี่
บ่ฝันเงียบสิลีอยู่ <laughs> ตายใน60พี่น้องเอ้ยอืม
มีเขามีรถเนาะ FC เนาะอย่าเสียใจเด้อค่ะเลขแม่น้องระดาเพิ่นไปสร้างน้ำหนักฝันว่าน้ำหนักข้าวสารจะเป็นล่าง
อืม อืม อืม
เลขอีหยังก็คือเป็นบน
60ไอ้27 25 2575 เป็นบน
เลขรถให้เป็นบนเนาะ มันจังออก50พี่น้องนะคะเลขมีเขาไม่รุด งวดนี้บ่เขางวดที่ผ่านมาบ่เขางวดนี้ต้องเขาฝันไปฝันไป
อืมไว้ต้องเขา บ่ฝัน
เอา
มีแต่พ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นฝันไหมจ้ะ
ถ้าความก่อนพ่อบ้านแม่น้องระดานี่เพิ่นเป็นลูกชายคุณยายผานะคะ
แม่นจ้ะ
แล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บ่ยอมให้สัมภาษณ์ยายผาก็เลยเว้าแทนเว้าคลิปแทน ที่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยว
เกี่ยวกับรถแม่นนทิยาไหมจ้ะ
เนาะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ขี่รถเบิดมื้อเบิดคืนเพิ่นว่า
เอาเด้อค่ะสิเอาเลขให้เบิ่ง
เพิ่นก็เลยมาถามแม่น้องดาว่าเลขอัน เลขรถลูกพี่เจ้าหยังเพิ่นว่านะ <laughs> จ้ะ
จ้า นะคะคลิปเพิ่น นะ พ่อบ้านแม่น้องระดาฝัน ยายผาเป็นคนเว้าคลิปแทนฝันเกี่ยวรถนนทิยา8059นะคะเข้าตัดให้ ตัดทุกช็อตแล้ว059กับ805นะคะตัดทั้งสองตัวจะมี05เลขออก50ล่างนะคะ ก็คือคนคนนี้ฝันพ่อบ้านแม่น้องระดาเป็นคนฝันนะคะฝัน
ฟัง
05ออก50นะคะ นะคะ ฝันเกี่ยวรถตัดให้ทั้ง 3 ตัวหน้า3ตัวหลัง
ว่าฟันเกี่ยวกับรถ
มันก็มี05ออก50แล้วงวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันอีกแล้วฝันต้องงวด
เพิ่นฟันเมื่อคืนนี่ไหมจ๊ะ
เพิ่นเป็นหยังคือบ่อยากให้สัมภาษณ์
เพิ่นอายกล้อง
เนี่ยพี่น้อง FC ความเป็นจริงแม่น้องระดาบ่อยากเว้าคลิปได้เพิ่นย่านเป็นเลข
เพิ่น <coughs> บ่อยากเว้าคลิปเลยพี่น้อง
ย่านเป็นเลขหลายโตเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
ย่านเป็นเลขหลายโต ก็อยากให้พ่อบ้านเป็นคนเว้าแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมให้เฮาสัมภาษณ์
แม่นเพิ่นบ่ยอมออกกล้อง ก็เลยจังให้แม่น้องดาเป็นคนเว้าบางทีมันเป็นเลขตัวเดียวสิแม่พี่น้องยานมันออกสินะ
ถ้าเกิดเฮาเว้าซ่า
อืม
เป็นหยังนนทิยาคือให้แม่น้องระดาขึ้นเวทีหนึ่งถ้าเว้าคลิปซ่า ก็สิว่าเอาเลขคนอื่นมาเว้า
อืมแม่น
มันเป็น <laughs> ม่วงได้สองมุมเนาะ
จ้ะ
ก็เลยต้องว่าคันเพิ่นฝันเราเว้าคลิปเลยเพิ่นบ่เว้าเฮาก็เอามาเว้าแทนเพิ่นฝันว่าจังใด
อืม เพิ่นว่าเพิ่นฝันไปอันในความรู้สึกมันเป็นงานอิหยังสักอย่างเราอะไปแหละมันเป็นงานอันเขาเรียกอิหยังอันพวกจบม.6 ไหมจ้ะเขาเรียกปากซิมบ่เขาจะเรียกนกบ่ลูก
แม่นปักชิม
หลายๆแล้วก็เพื่อนเก่าๆเรา
พ่อบ้านฝัน
ไปแล้วก็เจ้าขึ้นเครื่องบินไหมจ้ะขึ้นเครื่องบินข้างบนน่ะแล้วก็จะโปรยเป็นเงินเป็นหยังลงมาแล้วอะ โปรยเป็นเงินเป็นกระดาษเป็นหยัง
ได้บ่
เราว่าจับบ่ได้มีแต่ตัวเลขจับบ่ได้ก็มีแต่ตัวเลขเราอะ
อยู่โรงเรียนบ่
แม่นจ้ะ
โปรยทาน
โบยเขาจะโปรยเขาลงขึ้นมาจากข้างบน
อื
มันเป็นเครื่องบินเราอะโปรยลงมาลงมาเราอะเป็นรูปหัวใจรูปนั้นรูปนี้แต่ว่าพอเราจับอันใดมาก็มีแต่อัน
ม
เป็นเลขเบิดเราอะนะ
อื
ก็เลยโกยโกยทั้งเงินทั้งหยังก็โกยใส่กระเป๋าเราอะ
ม เพิ่นได้เงินบ่
ได้ทั้งเงินได้ทั้งเลขทั้งเต็มกระเป๋าเราแล้วเบิ่งแล้วมันแปลกตรงที่ว่าตัวเลขมันตัวแดงเบิดเราอะนะ
มันเป็นตัวเดียวกันบ่ตัวแดงเบิดนี่
มัน ตัวแดงมันคือตัวเดียวกันแต่ว่ามันสลับกันไหมจ๊ะมันบ่ซื้อยังไงซื้อกลับไปกลับมาซะยังไงซะ
อืม อืม
เราจับแรกๆเราจับอะเราจับ75
อืมจับลงมาจับใบแรกเป็น 75
จับไปเลข 75จับมาตัว3ตัว4เป็น57 เราอะจับมันสิสลับไปสลับมาแต่ว่าเลขมันตัวเดียวเราอะตัวแดงเขาก็โปรยลงมาลงมาเป็นเงินทางเงิน
อื ม อื ม โปรยทั้งเงินให้โปรยทั้งเลขให้เอาแล้วคือฝัน
แหม คือเป็นลอตเตอรี่เราอะโกยลงมาเป็นกระดาษแม่ปลิวมาทั้งเงินทั้งหยังแต่ในเงิน
แล้วคือฝันดีแท้
ทั้งเงินทั้งหยังนะ เป็นตัวเลขเบิดเราอะ เราก็เลยจับเข้ากระเป๋าจับเข้ากระเป๋า
อืม ป๊าดฝันดีให้เนาะ
เราก็เลยว่านุกบัดนี้เราเลยมาบอกก็เลยเราเลยว่าจับใส่โอ้ยแต่ใจตัวเราก็เป็นคนที่บอกค่อยได้ซื้อเลขอยู่แล้วไหมจ๊ะ
อาแม่น
เพิ่นก็เลยเออ ก็เจ้าเลยถามว่าได้ไลฟ์ไปพ่อไป เราเป็นคนเราอะไรความฝันก็เป็นคนโมโลภมากแล้ว
แม่นพ่อแม่น้องระ
เรา
พ่อบ้านแม่น้องระดาเป็นคนบ่โลภมากพี่น้องตามที่อยู่นำกันมา
เออ เออเราก็จับใส่แล้วก็เขาจะเอาไปคนอื่นเอาไปไล่เราอะเราก็เอาสำมันสำทุงพายได้เราอะก็เอาพายมา
คลุกคลีกันมา อืม อื
เอามาบาทมาเทก็มีแต่ตัวเลขอะกองไว้แล้วอะ
ม เงินได้หลายบ่ในฝัน
ทั้งเงินทั้งยังก็หลายเต็มอยู่แล้ววะสำหรับเราก็ว่าหลายแหละ
มันเป็นเงินเหรียญหรือเงินแบงก์
เป็นเงินแบ่ง
อืม
สีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงแต่ว่ามันแปลกตรงว่าเราว่ามันสะดุดตาตรงว่าตัวเลขมันมีแต่ตัวแดงๆเราอะ
อืม
แต่ตัวแดงๆ
เพิ่นบอกอยู่บ่ว่ามีแต่เลขสองตัวรึเลขสามตัวนำ
มีแต่เลขสองตัวนี่เราอะเนี่ยจะได้ก็มีแต่เลขสองตัวนี่ถ่ายมานี่
แต่ว่าเขาเขียนสลับกัน75กับ 57บางใบก็เป็น57บางใบก็เป็น 75
แมน แมนจ้ะ แมน เพิ่นก็เลยบอกว่าลอตเตอรี่อันออกมาซื้อไว้นี่เด้อเพิ่นว่า
โอ๊ยโปรยจากข้างบนลงมาข้างล่างเอ้ามันบ่แม่นเลขล่างติแม่น้องระดา
แมนจ้ะ จากเลขล่างเลขบนแล้วบ่รู้ว่าจ้ะ
แล้วครูเพิ่นครูพ่อบ้านเจ้าเพิ่นวาจั่งใดเพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่าง
เราว่าเรามักล่างแล้วเรา
เน้นล่าง
จ้ะเรามักล่างเพราะว่าเราว่ามันตกลงมาข้างล่างเนี่ยนะวะตกลงมาเก็บเอาเก็บเอา
อืม เออ บ่ข้อยย้านมันเป็นคือหน้าข้อยนี่แหม พ่อเมียนนี่แหมเป็นหน้าเคยเนาะฝันว่าเขาเจ้าไปเต้นรำอยู่ใต้ถุนบ้านบ้านเลขที่50บ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านสองชั้นเต้นอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ข้างล่างเพิ่นว่าจั่งซี้นนทิยาเลยว่ามันแม่นเลขล่างติพ่อใหญ่
จ้ะ จ้ะ
ออก50ล่างอีหลี อันนี้เขาเจ้าโยนจากข้างบนลงข้างล่าง
โยนจากข้างบนตกลงมาตกมันก็
อื
พื้นดินพากันเก็บเอาคนก็หลายเก็บเราอะแต่คนอื่นนั้นได้เอาหลายคักเราอะแต่เราว่าเอาสำเฮาเอาเมื่อได้เราอะ
ม อืม
แล้วก็หยิบเก็บเก็บมาบัดนี้เพิ่นเลยว่า
อืม
ขนาดตื่นมายังดีใจหุ่มๆว่าเจ้าของได้ทั้งเงินได้ทั้ง
อื
ได้ทั้งเงินได้ทั้งเลขเอาเลขไปฝากเมียกูเมียกูก็น่าผลว่าเมียกูมักเลขเพิ่นว่าจังซี่จ้ะ
ม อืมในฝัน
เออในฝัน
บางใบก็เป็น75บางใบก็เป็น57ทั้งเงินทั้งใบเลขแต่ว่าเลขนี่เป็นโตสีแดงแม่นบ่
แม่นจ้ะ เป็นตัวสีแดงเบิดเลยแล้วอะ
นนทิยาก็เลยเขียนว่าเพิ่นเน้นล่างกันบนล่างนะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ประทับใจ FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าบางคนซื้อเลขไม่กลับก็เหมือนเราปิ้งปลา ปิ้งแล้วไม่พลิกมันก็สุกข้างเดียวข้างหนึ่งก็ไม่สุกจริงพี่น้องว่าตรงมากทัดใจ
เออแม่น อืม
ตรงใจขนาดเลย FC คอมเมนต์มานะคะปิ้งปลาปิ้งแล้วบ่พลิกหีบมันจะสุกข้างเดียวข้างหนึ่งคือไม่สุกก็เหมือนเราซื้อหวยไม่กลับนะ
อัน
โอ้สุดยอดว่า
ลูกพี่อันเมื่อวานเป็นเลขมือเลขออกเราตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะเราก็บอกเราฝันเห็นงู เราว่าโอ้ยสิซื้อ70หรือ77บ่ฝันหรือหนูเลยว่ะออก77กูสิกินมาม่าข่อยวาจั่งซี้
แม่นอีหลีบัดนี้จังออกอีหลี
ออกไปเลยแต่ว่าเป็นคนที่บ่มักเลขเราอยู่แล้วไหมมันเลขมันบ่งามลูกล่ะมันบ่ออกดอก
เลขพ่อบ้านบ่งามที่ว่ามันชอบออก
คนเราฟันซำนี่แหละแต่ว่าคิดมา70กับ77แล้วว่าคำสิซื้อนะคำสิลงทุนเพิ่นก็ยังมาขอเงินหนูซื้อแต่หนูบ่ซื้อให้หนูว่าบอก มันบ่ออกดอกเนาะมันบ่งามหนูว่า
แต่ออกอีหลีบัดนี้ คือบ่เคยคิดย้อนหลังนะว่าตอนที่อยู่นำกันใหม่ๆตอนที่ แม่น้องอาดาบ่ทันได้ท้องน่ะกับพ่อบ้านเคยถือเลข3ตัวแม่นบ่
เคยเราเคยถือ
ฝันยามใดก็ถือว่าแม่นบ่
เพิ่นนั้นช่วงที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเพิ่นถือ7-8งวดซ้อนพุ่นน่ะตั้งแต่เลี้ยงกุมารพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ ประวัติเคยถูก7งวดซ้อน8 งวดซ้อน
แม่น
น่ะมันก็คือเคยฝันแม่นอยู่
ก็มันบ่คิดว่ามันสิออก77มาลูกพี่
อ้าวเลข00มันคือออกได้ เดี๋ยวนี้พี่น้องสังเกตได้เลขเป็นหยังคือออกเลขเบิ้ล00ก็มาออก77ก็มาออกงวดสิมานี่สิบ่ออก
อ๋อ
5533ไปติ
เอา
ออกได้ทุกตัวนะคะ
เอาได้ทุกตัวแล้วบัดนี้
เพิ่นฝันหางเดียวเนาะ
จ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันทางจะตื่นเช้ามายังดีใจหุ่มๆเพิ่นว่า
บ่
ยังดีใจว่าได้เลขมาฝาก
ได้ทั้งเงินได้ทั้ง
ได้ทั้งเงินได้ทั้งเลข
ตัวสีแดงเลย
ตัวสีแดงเลยล่ะวะบ่เคยฝันว่าจำได้ปานนี้แล้ววะ
เพิ่น เน้นล่างแต่ว่าเฮากับกันบนล่างเด้อพี่น้องเลขหางเดียวนะคะ คือปิ้งปลา FC เพิ่นบอกว่าปิ้งปลาเราก็ต้องพลิกถ้าบ่พลิกสุกข้างเดียวข้างนึงบ่สุกก็เหมือนกับซื้อหวยซื้อแล้วก็ต้องกลับด้วยเลขหางเดียว <laughs> นนทิยาจุกเลยเจอคำนี้เพิ่นเว้าถูกไหม
แต่
ถูกคักเนาะ
ว่างวดที่ผ่านมามัก60มากมักจะได้ซื้อพุ่นล่ะคิดจักมักบ่มักแหละ มันเพิ่นออก50โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น้องระดาจุกกับเด็ก
ถูกบ่
ให้60ออก50ทั้งเสียใจนำ FC เนาะ
แม่นอยากให้ FC ถูกนะจ๊ะ
ผู้ลางคนก็คอมเมนต์มาว่าเอ๊ะซื้อ455หมดตั้งเยอะมันก็มีเข้าไม่หลุดก็บ่เป็นหยังค่ะสู้ๆกันนะคะหัวอกเดียวกันนะคะ
อืมแม่น แม่นจ้ะ
แม่น้องระดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนนทิยาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเฮาถ่ายทำให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ
ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะสนับสนุนรัฐบาล นะคะถ้าเกิดลูกก็สิบ่มีหนี้เนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
จะบ่ให้มีหนี้มีสินเด้อเนาะ
บ่ให้ไม่หนีเลย
เนาะ ก็จะมีเงินปลูกบ้านหลังใหญ่ๆเนาะอันนี้เงินก็บ่มีปลูกบ้านแค่ว่าถมที่ไว้เนาะ
แม่นๆจ้ะ แม่นจ้ะ
แม่น้องอาดาก็ถมที่ไว้นนทิยาก็ถมที่ไว้แต่ว่าบ่มีเงินปลูกบ้านเพราะว่าบ่รู้ว่าเลขออกตัวใดเนาะ
กับลูกสินำคักๆเลยล่ะ
คันรู้นี่เอาแบบให้ได้บ้านหลังใหญ่ๆเลยเนาะ
เนาะแม่นจ้ะ
แน่มันก็บ่แม่นว่าเฮาสิบ่มีเงินซื้อเลขเนาะมีแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเลขออกตัวใดแม่นบ่
อืม
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ สรุปมาแนวทางของแม่น้องณดานี่เป็นเลขพ่อบ้านฝันนะคะฝันหางเดียวนะคะ7557หางเดียว
ตัวแดงกี่ขึงแล้ววะ
ตัวแดงครึ่งๆ
จะดีใจตื่นเช้ามายังยิ้มเปื่อยๆว่าเจ้าของได้เลขมาฝากเมียเพิ่นวะ
<laughs> ว่าเมียเฮ็ดคลิปเนาะ อ้าวให้ FC สวัสดีแนวทางของแม่น้องณดานะคะ ใกล้ๆมือต้องถามมันอีกเนาะเพิ่นฝัน3โตบ่เนาะ
จ้ะ
เพื่อเพิ่นฝัน 3โตคันงวดที่ผ่านมานี่ค่ะมันเฮาถ่ายคลิปนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเนาะคลิปแรกของเพิ่นเป็นบนเป็นล่างเนาะ
ไก่ถามเพิ่น แม่น เป็นลาง
คลิปสุดท้ายที่เพิ่นให้07กับ 77เป็นบนเนาะ
07กับ 77
จะมาตามอีกนะคะ เพื่อ FC ลืมใกล้ๆมือเดี๋ยวสิถามใหม่
จ้ะ